แม่งเล่นกูแบบเล่นกูสิบสี่ด่านติดแล้วนะล่าสุดด่านที่ห้านะที่มึงปลอบประโลมกูอะร้อยห้าสิบเบอร์รี่สุ่มฟรี สามถึงสิบ ครั้งถ้าสามเท่าทุนแต่ถ้าสิบกำไรนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนี่ครับผมยินดีต้อนรับช่องนักลัดไลท์นี่ครับผมวันนี้เราจะมาลุยอีเวนต์ Sky City นี่ครับผมในเกม ro Origin ใครยังไม่มีสัตว์แดง ใครไม่มีอีกนี่ก็คือมึงหลอดมากๆแล้ววันนี้นะครับเอาจริงๆแล้วก็จะมีหลากหลายตัวเลยนะครับที่เขาแจกแต่ว่ามันก็ต้องลงไปชั้นที่ลึกมากๆนะครับสังเกตง่ายๆเลยว่าตรงนี้จะเป็นหนึ่ง สอง สามช่องคูณสามช่องเขาเรียกว่าสามคูณสามนะครับช่องสามคูณสามเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งจนถึงสิบเก้านะครับผมซึ่งการขุดเนี่ยเราจะใช้จอบตัวนี้ในการขุดแต่เราจะขุดไปทีละหนึ่งนะครับผมจึ๊ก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 แล้วมันจะมี option พิเศษให้เราสามารถขุดเจอหลุมเลยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการสุ่มระเบิดขุดเป็นแนวนอนขุดเป็นแนวตั้งหรือแม้แต่ขุดเป็นกากบาทดูแล้วก็ขุดก็ได้นะครับผมอันนี้คือฟังก์ชันพิเศษที่ตัวเกมเนี่ยให้เรามานะครับผมแต่ก็ไม่ได้ได้มาฟรีๆนะครับก็จะต้องทำ quest หรือว่าซื้อนั่นนั่นเองนะครับแล้วของรางวัลของอีเวนต์นี้ล่ะมีอะไรนะครับทะลุชั้นที่สิบเนี่ยเราเนี่ยจะได้ของรางวัลนะครับผมทุกๆสิบชั้นนะครับโอ้ยไม่ใช่ทุกสิบดิบางทีก็สิบบางทีก็ห้านะครับผมแต่ทุกครั้งที่ขุดเนี่ยนะครับของรางวัลเนี่ยที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นของรางวัลอัพตัวละครครับผมไม่ว่าจะเป็นหินกันแตกนะครับผมขนหรือว่าโมล่าคอยนะครับก็คือเอาไปทำตัวละครของเราให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมหินตีบวกนะครับผมหรือแม้แต่รูปปั้นเพราะฉะนั้นแล้วทุกๆชั้นที่เราเดินขึ้นไปเนี่ยตัวเราเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นอยู่แล้วนะครับเรื่อยๆนะครับแล้วตังเราก็จะหายไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่ใช่แล้วจอบเราก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าธีมของ Sky City ในรอบนี้เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขามาในธีมของผีดิบครับผม เรียกได้ว่าผีกองกอยดีกว่านะครับความสามารถของเขาเนี่ยก็คือ damage นะครับ reduct เหมือนกันนี่เมื่อในขนาดเกิดความเสียหายอ่ะเมื่อเรารับ damage มาแล้วเลือดเรามีมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะลดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ damage bonus ต่อ monster ทุกขนาดเพิ่มขึ้นอ๋อ เชียอันนี้มันนึกถึงไอ้นั่นเลยว่ะอสูรข้างขึ้นน่ะโกโยกิโยที่มันต่อยเรนโงคุตายเออในขณะเกิดความเสียหายทุกครั้งที่สูญเสีย เอช พี สิบ จะทำ damage bonus ความเสียหายในครั้งนี้อุ้ยมันก็อุ้ยชุดนี้มันหล่ออยู่นะชุดบ้าพลังเนี่ยเฮียโคตรตึงเลยมาดูกันครับใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้เนี่ยผมเป็นคล้ายๆแบบผีจีนไม่ใช่คล้ายๆแหละน่าจะใช่เลยนะแล้วก็จะมีเขี้ยวด้วยนะครับผมตัวเขี้ยวเนี่ยเขาบอกว่าในขณะสร้าง P damage หากให้ P ต่ำกว่า ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟูเลือดแสดงว่าเลือดเราจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะน่าจะลอยนะเมื่อรีไฟบวกสิบหกในขนาดสร้าง damage นะครับหาก เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสูญเสียเลือดเรียกได้ว่าอันนี้ก็ต้องใช้นะคือต้องใช้ครบเซตอ่ะอันนี้มันจะลดเลือดอย่างเดียวจนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันจะทำ damage แรงขึ้นแหละแต่ว่าเลือดเราจะลดเรื่อยๆจนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในทางกลับกันถ้าลดลงมาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวดูดดูดเลือดให้กับเราไม่ให้ต่ำกว่าไม่ไม่ให้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ถึงให้เลี้ยงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเพื่อให้เอฟเฟกต์ของชุดเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับผมดูแก้มแก้มปะแป้งอันนี้เขาบอกว่าเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับความเสียหายจะได้รับ shield นะครับหรือโล่ที่มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ต่อเนื่อง สิบสอง วิโอ้อ๋อเพิ่ม strength แล้วก็วิทให้หกหน่วยครับแล้วถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเด้งเกาะมาช่วยเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันจะเข้าเกาะก่อนนะครับผมก็เรียกได้ว่า save เลือดเราไปอีกให้ให้ถึง เจ็ดสิบห้า แต่เขาไม่เขียน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการเป็นเกาะเนี่ยมันยังฮิวเติมได้อีกแต่ถ้าการเป็นเลือดเนี่ยมันฮิวเติมไม่ได้แล้วนะครับก็ถือว่าดีอยู่และเอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือหลังนะถ้าใส่ครบเซตมันจะมีอะไรดูสิบวกสิบสองในขณะสร้าง M damage หาก เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสูญเสีย เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ และ M damage สูงขึ้น M damage เอ้าทำไมอยู่ๆหลังมันกลายเป็น M damage วะทั้งๆที่ส่วนอื่นมันก็เป็น P damage ไม่ใช่เหรอ damage bonus มันเขียน damage bonus P damage bonus เอ้าแล้วทำไมหลังมันใช้กับไอ้ P Attack ไม่ได้อ่ะเป็น M damage เท่านั้นแต่มัน combo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดเหมือนกันอะไรกันครับเนี่ยเออโอเคก็ไม่ว่ากันนะครับผมอ่ะก็ตามนี้นะครับมาในธีมของนะครับผมผีกองกอยนะส่วนอ่าอันที่เราอยากได้ก็คือนี่ครับผมเป็นเออสัตว์แดงนั่นเองนะฮะเป็นสัตว์แดงเดี๋ยวเราจะมาวางที่นี่นะถ้าเราถึงนะไม่รู้ว่าเราจะไปถึงหรือเปล่านะครับมีสมุดม่วงเนาะ rune นะครับผมแล้วก็ห้าชั้นที่ห้าสิบมีมาให้อีกตัวชั้นที่หกสิบมีมาให้อีกตัวชั้นที่เจ็ดสิบมีมาให้อีกตัวนะครับผมและชั้นที่หนึ่งร้อยสิบมีมาให้อีกหนึ่งตัวเรียกได้ว่าหลายตัวเลยแล้วเราสามารถเลือกโบนัสเวลาจบได้นะครับผมอันนี้เราเลือกเป็นนะครับหินกันแตกเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปบวกชุดให้ได้อีกนะครับผมอ่าและ blessing ตัวนี้นะครับผมอธิบายทีเดียวเดี๋ยวไปยาวเลยนะครับ blessing ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราถึงชั้นหนึ่งถึงสิบเก้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยจะได้รับของตามนี้นะครับผมนะได้รับ rune เนี่ยตรงนี้เอาไปอัพค่า middle นะครับผมแล้วก็ได้รับอ่าเจ้าตัว diamond นะขนแล้วก็ flame token guild token นี่เราจะได้รับประมาณนี้แต่ถ้าเราขึ้นชั้นยี่สิบขึ้นไปเห็นไหมได้เพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวชั้นสี่สิบขึ้นไปได้เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนะครับหกสิบแปดสิบเก้าสิบเราน่าจะไปไม่ถึงนะครับแล้วเราก็กดรับได้เลยเนี่ยมันก็จะสะสมให้เราเรื่อยๆทุกชั่วโมงเห็นไหมอันนี้ครบแล้วเราก็รับได้เลยอีเวนต์นี่ยังมีอยู่ก็พูดง่ายๆว่าอีเวนต์มาเรารีบไต่พอไต่เสร็จเราก็รับรับเหมือนแบบปันผลตลอดนะครับมันก็จะคุ้มที่สุดเนาะอ่ะโอเคมาอธิบายกันนานแล้วเม็ดยี่ฟันว่ะไอ้สัตว์กดตรงกลางเลย เรียบร้อย ก่อนหนึ่งอัน เอ้ยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิ่งมันมาแบบให้ฟรีว่ะไอ้นี่มันมีกลิ่นขุดก่อนเลยขุดก่อนเลยขุดก่อนเลย อันแน่อันแน่ เฮ้ยอันแน่ กูถามจริงพี่ชาย โอ้ยเจอเลย ผมว่านะถ้าเราไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่เจริญแน่นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาเอา option ก่อนสิบกล่องนะครับจัด option ไปเลยสิบกล่องล้วนกดเปิดปั๊บปั๊บ X สอง สี่สิบระเบิด golden นะครับผมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมเหมาเลยโบะอ่าดูมีแนวโน้มว่าจะได้สัตว์แดงละเริ่มดูมีแนวโน้มว่าจะได้สัตว์แดงเลือกนะครับผมเหมือนเดิมเลยเฮ้ยผมลองส่องสักอันนี้ <laughs> เปิดเลยเฟืองม่วง ประเด็นก็คือเฟืองทอง ประเด็นก็คืออะไรรู้ไหมครับ มันจะอยู่อันสุดท้ายเสมอ <laughs> ไม่ต้องถามอีกกูเลือกอันนี้แหละเออและนะครับของพวกนี้เราต้องใช้ก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหลังจากชั้นที่ยี่สิบ สี่สิบเก้าขึ้นไปเนี่ยทุกๆชั้นเนี่ยมันจะมันจะใช้ของเนี่ยมากกว่าเดิมอืมมากกว่าเดิมชั้นยี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันต้องใช้สองอันในการใช้แล้วทีนี้มันจะเริ่มยากแล้วนะครับผมมางั้นก็ขออนุญาตขุดเลี้ยงไปเหี่ยว ส่องแล้วไม่ต้องขุดก็ได้เหรอ เอ๊ะกูว่าเรานับช่องแล้วเราคูณเลยดีไหมว่าเราจะมีโอกาสหรือเปล่า ระเบิด ว่ามีกลิ่นแล้ววะ ขุดเป็น โอ เอ็กซ์ เลยกากบาท เอ๊ะรู้อยู่แล้วห้าอันก็ต้องแบบรูปเราหน่อยเอ๊ะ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชั้นนี้ไปชั้นนี้ไปชั้นนี้ให้ชั้นนี้ให้ชั้นนี้ให้แหม ชัด ชัดเลยพี่ชาย ขวา เอ้ยให้กูไปถึงชั้นสามสิบเออไอ้น้อง ขอถึงชั้นสามสิบตัวเพื่อน ทุกห้าชั้นมันจะปอบเราใช่ไหมมันจะปอบเราทุกห้าชั้นใช่ไหม เฮ้อเราต้องเอาอะเดี๋ยวนี้เนาะ ของดีอะสรุปว่ากูเสียทั้งส่องเสียทั้งไอ้นี่เหี้ยเสียทั้งขุด เจริญ ฮ่า ลบ อันเนี้ยทุกๆสิบชั้นน่ะชั้นสิบอันเนี้ยเขาบอกว่าของมันจะดีเว้ยของในเนี้ยมันจะดีเดี๋ยวผมลองขุดดูเห็นปะ ของมันดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เอาเลยเอาหมดอยู่แล้ว นะเห็นปะ ไม่ต้องส่องด้วยอ่าไดมอนด์ห้าร้อยเห็นปะอันเนี้ยทุกสิบชั้นของมันจะดีแล้วก็สุดท้ายอยู่ดีเดี๋ยวมันจะเริ่มปลอบประโยนเราแล้วเพราะว่ามันเล่นเราหกชั้นติดแล้วมันจะเริ่มปลอบประโยนเราแล้วว่าเอ้ยไอ้น้องมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่หรอก ที่จะเป็นอย่างนี้ นี่ยืนยันเจ็ดสิบห้าเบอร์รี่ ยังไม่ปลอบประโยนกูอีกนะมึงยังไม่ปลอบประโลมกูอีกนะเฮ้ย โหลปลอบประโลมกูทีไปเยี่ยว ชัดเลย ชัดเลย สิบสองก็ยังไม่ปลอบประโลม จานว่าหลุมมันขยับได้ไหมครับ หลุมมีตีนเนี่ยอันเนี้ยปลอบประโลมละร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ากูถูกขุดอยู่ดี ไอ้เหี้ยไอ้แว่นขยายนี่มีประโยชน์จริงเหรอวะ ผมไม่รู้สึกถึงประโยชน์ของแม่งเลยอะ เอ้ยปลอบประโลมกูหน่อยเปล่า ชัดเลย เอ้ย แม่งเล่นกูแบบเล่นกูสิบสี่ด่านติดแล้วนะล่าสุดด่านที่ห้านะที่มึงปลอบประโลมกูอะฟรีสามครั้ง สองครั้ง หนึ่งครั้งหมด ปลอบประโลมแน่นอน โอเค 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 อันนี้ถือว่ายังไม่ปลอบประโลม เริ่มไม่คาดหวังละ สอง สอง เฟืองไม่เอาแล้วกันนะ ยาอ่อน เฮ้ย สิบด่านแล้วนะ เว้ยมึงคิดอีกที เฮ้ย โอเคมันเอาสูตรไอ้ตัวนี้มันเอาสูตรมันเอาสุดเลยมันกล่าวว่าเราแม่งแบบโดนแน่กินเต็มกินเต็มกูเหรอไอ้น้องกินเต็มพี่เหรอ กินเต็มเหรอ กูส่องยับอ่ะ ไอ้เหี้ยมันกินเต็มยันส่องเลยกูไม่เอามาดิกูตึงพอไม่เอา ต่อให้ทำคลิปกูไม่เอา สิบเจ็ด แล้วมันดีไงกูก็ต้องคูณ เอ้ย พระเจ้าช่วย อุ้ยสิบสามด่านจัดเต็มให้ผมสิบสามด่าน เดี๋ยวกูลองส่องอีกทีดิ อีกทีดิ อุ้ยไอ้น้องเอางั้นเลยเหรอ เฮ้ยปานีกูหน่อยเว้ย โอ้ ไฟฉายไม่ได้ช่วยอะไรเลย อันนี้ไม่เอา เนี่ยไฟฉาย ไม่เอา ไม่เอา ต่อให้มันจะไปสุ่มแฟร์ได้ก็ได้เถอะอุ้ยก็พอแล้วเราก็ขุดเลยอันนี้ อ่ากระต่ายมาอีกแล้วเอาไหมล่ะร้อยห้าสิบเบอร์รี่สุ่มฟรี สามถึงสิบ ครั้งถ้าสามเท่าทุนแต่ถ้าสิบกำไรนะกดปั๊บได้สาม สุดจริงๆว่ะ I'm happy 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 คุ้มแบบ unlimited เอาละ special แล้วทีนี้ชั้นนี้เราใช้หมดเลยชั้นยี่สิบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ชั้นนี้เราเอาหมด ของดี หนึ่งร้อยชั้นนี้ไม่เป็นไรเต็มใจเต็มใจ เต็มใจแน่นะ แน่นะ คุ้มอย่างนี้เราก็ต้องเอาดิวะดู นะสามเห็นปะ happy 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 สุดว่ะ เอ้ย สุดยันชั้นยี่สิบเลยเหรอไอ้หนุ่ม อุ้ย drop แล้วมาแล้ว หมวกผีจีนใช้เลย เอาเลย สอง อุ้ย ไปต่อเลย ฟรีสามครั้งนะครับอย่าลบหลู่ของผมผมฟรีสามครั้งอยู่นะเบสซิ่งดูดี จะถึงชั้นสามสิบไหมวันนี้ <laughs> เริ่มหวาดระแวงแอดแนนแนนแล้วไว้มากมายไปไม่หมอหวาดระแวงแอดแอด อ้าวมาอีกแล้วอันนี้ไม่เอาแล้วนะเพราะว่ามันต้องเริ่มใช้สองอันแล้วตั้งแต่ชั้นนี้เป็นต้นไปไม่ได้ละไม่ได้ละไม่เอา โอเค เขามาปลอบประโลมเราหลังจากรอบที่ห้ามาปลอบเราอีกทีรอบที่ยี่สิบเอ็ด สิบหกรอบหน้าเราอาจจะดูเออเราอาจจะรอด ส่ง สอง สองไม่เอาโมลาคอยสอง สอง ฮ่าฮ่าฮ่าสอง สองรูปปั้นละลายเลอะเทอะโอเคอันเดียวก็ได้ กินเต็ม กินเต็ม ขุดจากตรงกลางก่อนสี่จุด เสียงใจแห่งความสุข เบิกบาน ละลานใจ ชิบหาย เลยด่านมาแล้ว ขุดทีละสอง โอเค reaction ผมคงจะเป็นหน้าอย่างนี้ตลอดเวลา เห็นไหมเมื่อก่อนเรากดช้าๆเพราะเรารู้สึกเสียดายตังค์แต่หลังๆเนี่ยเรายิ่งกดเร็วขึ้นเขาสอนเราให้เราแบบแข็งแรงขึ้นจ่ายเงินเป็นพอเราจ่ายเงินเริ่มแข็งแล้วเขาก็จะแบบ นึกออกปะให้เราแบบ แล้ว อ่าแล้ว ล่ะ กูจ่ายเงินเป็นนะแล้ว อ่ากูจ่ายเงินเป็นเออ เดินไป เฮ้ยกระต่ายเพื่อนรักเรามันอยู่ไหนวะไม่โผล่หัวมาเลยวะ หนึ่งสองสามเฮ้ยกระต่ายเพื่อนรักเรามันหายหัวไปไหนแล้ววะที่มันชอบมาขายวอลชั่นเนี่ย อุ้ยทีละสามเป็นไงล่ะมึง หลายๆคนอาจจะคิดว่านี่คือห้าสิบ ห้าสิบแต่ผมอยากจะบอกว่า มันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอากระต่ายไม่เจอกันนานเลยอ่ะขอบใจนะ กูแตก กูตัดขอบบิงโกเลยกูตัดขอบบิงโกเลย อ่ะ เรามาถึงแล้วก็เรียกได้ว่าหมดเนื้อหมดตัวคราวนี้ก็คงต้องเหมา ขน โมล่าคอย บ้าน ลุน โมล่า ขน หิน หิน ไดมอนด์ห้าร้อย อาหารหมาแมว เฮ้ย ไม่เป็นไร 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 บทคำสิว่าวว่าคสกว่าวเบิร์ดอ่ะ คงจะประมาณนี้นี่ครับผมสรุปว่ามาถึงชั้นสามสิบนะแต่ว่าเอาจริงแล้วสามสิบห้านะไม่น่าถึงเลยนะดูจากตังของเรานะแล้วก็ผมคาดหวังไว้ก็แค่ชั้นสามสิบนี่แหละนะครับผมสรุปไว้ว่าเออก็หนักอยู่ หนักอยู่นะครับมันหนักตรงที่ว่ามันเจอหลุมสุดท้ายตลอดเลยผมเจอก่อนแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะมาลองดูนะครับแต่ว่าเซตมันน่าสนใจอยู่นะก็เปิดไปเลยนะครับผมร้อยชั้นแล้วก็คิดง่ายๆไปก็คือทำใจไว้ก่อนจะจะเปิดเลยอะว่าแบบ แบบเนี้ย นะครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แวะเข้ามารับชมนี่ครับผมแล้วก็ ฝากมาด้วยนี่ครับผมช่องทางดาวน์โหลดทั้งห้าช่องทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Android นะครับผม Apple Store นะครับ Huawei App Gallery นะครับ Oppo App Market นะครับหรือว่าลิงก์ดาวน์โหลดตามช่องทางธรรมชาติได้เลยนะครับผมก็กดข้างล่างเลยครับส่วนพี่ที่ดูสดอยู่ก็กดข้างบนได้เลยครับก่อนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีรักไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ชั้นที่สามสิบเอ็ด แล้วก็ลองดูดิว่ามันจะมีไหมแถมท้ายคลิป เจริญ ไปละ